สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันคลิปของเราจะอัพลง YouTube ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลาประมาณเที่ยงวันก็ขอให้เพื่อนๆเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับแล้วขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ วันนี้เรามีข่าวอัปเดตความคืบหน้าของคดีการเล่นการพนันผิดกฎหมายของนักเตะอิตาลีมาฝากและยังมีข่าวควันหลงของท่านชีคมาฝากกันอีกด้วยแต่ตอนนี้เราไปดูผลบอลเมื่อวานนี้กันก่อนดีกว่าเมื่อวานนี้ยังมีบอลทีมชาติลงเล่นกันมากมายหลายคู่หลายรายการเช่นเคยคู่ที่น่าสนใจน่าจะเป็นเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกคู่ระหว่างทีมชาติอังกฤษเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติอิตาลีสถานการณ์ก่อนเกมนี้ทีมชาติอังกฤษขอแค่หนึ่งแต้มก็จะสามารถเข้ารอบยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไปเล่นที่ประเทศเยอรมันได้รูปเกมในครึ่งแรกก็เป็นทางทีมชาติอังกฤษทำเกมได้ดีกว่าแต่โอกาสจังหวะเข้าทำค่อนข้างสูสีกันทีมชาติอิตาลีมาได้ประตูขึ้นนำก่อนในนาทีที่ สิบห้า จากการทำประตูของจิอันลูกาสกามักกาอดีตนักเตะกองหน้าของทีมเวสต์แฮมหลังจากนั้นรูปเกมก็ดูจะสูสีกันทีมเจ้าบ้านมาได้ประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจนได้ในนาทีที่ สามสิบสอง จากจังหวะที่จูดเบลลิงแฮมหลุดเดี่ยวไปดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูทีมเยือนก่อนที่จะถูกผู้เล่นทีมเยือนสกัดบอลทำฟาวล์ล้มลงไปกรรมการเป่าเป็นลูกจุดโทษและก็เป็นแฮร์รี่เคนที่ยิงลูกจุดโทษนี้เข้าไปทำให้ทีมเจ้าบ้านตีเสมอทีมเยือนเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งจบครึ่งแรกทั้งคู่ยังเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเริ่มครึ่งหลังรูปเกมค่อนข้างสูสีกันทีมชาติอังกฤษมาได้ประตูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด จากจังหวะที่จูดเบลลิงแฮมจ่ายบอลให้กับมาร์คัส แรชฟอร์ดตรงบริเวณหน้ากรอบเขตโทษของทีมเยือนจากนั้นแรชฟอร์ดเขาก็เลี้ยงแหวกผู้เล่นอิตาลียิงประตูเข้าไปทำให้เจ้าบ้านขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งทีมเจ้าบ้านมาได้ประตูปิดท้ายในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด จากการทำประตูของแฮร์รี่เคนนักเตะกองหน้าคนเก่งจบเกมการแข่งขันเป็นทางทีมชาติอังกฤษชนะทีมชาติอิตาลีสามประตูต่อหนึ่งจากชัยชนะในเกมนี้ทำให้ทีมชาติอังกฤษผ่านเข้ารอบยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไปได้ในฐานะแชมป์กลุ่มส่วนผลบอลคู่อื่นรายการอื่นๆเพื่อนๆดูได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับส่วนตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่าข่าวแรกประจำวันนี้เป็นข่าวอัปเดตความคืบหน้าของคนร้ายยิงแฟนบอลสวีเดนเสียชีวิตสองรายในระหว่างเกมการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างทีมชาติเบลเยียมกับทีมชาติสวีเดนล่าสุดนอกจากมีผู้เสียชีวิตถึงสองรายแล้วยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสต้องพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีกหนึ่งรายด้วยกันและคนร้ายได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมเรียบร้อยแล้วจับได้ตรงบริเวณร้านกาแฟแห่งหนึ่งในกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมยังไม่ทราบสาเหตุของการที่คนร้ายลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวการเลิกเล่นทีมชาติของนักเตะอังเคล ดิมาเรียนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกริมเส้นทีมชาติอาร์เจนตินาอายุ สามสิบห้า ปีของทีมเบนฟิก้าทีมจากลีกประเทศโปรตุเกสได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อโตโดปาซ่าสื่อท้องถิ่นโดยมีใจความตอนหนึ่งว่าผมจะออกจากทีมชาติอาร์เจนตินาหลังจบโคปาอเมริกามันจบแล้วสำหรับผมผมได้กอดเมสซี่ที่ เป แอส เช และได้บอกกับเขาว่าสิ่งเดียวที่ผมรู้สึกขอบคุณคือการที่ได้เล่นกับคุณในสโมสรและได้เจอคุณทุกวัน ข่าวต่อไปเป็นข่าวการอัปเดตความคืบหน้าของการเล่นพนันผิดกฎหมายของนักเตะอิตาลี จากกรณีของชานโดรโตนาลี และนิโคโลซานิโอโลนักเตะของทีมนิวคาสเซิลและนักเตะของทีมแอสตันวิลล่าที่ได้ถูกอัยการเมืองตูริน ประเทศอิตาลีจับได้ว่ามีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย และต่อมาภายหลังจากการที่ได้มีการขยายผลการสอบสวนแล้วพบว่านิโคโลฟาจิโอลีนักเตะของทีมยูเวนตุสก็ได้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายด้วย ทั้งสามรายได้ถูกทางอัยการเมืองตูรินสอบสวนแล้ว ทั้งสามคนยอมรับและให้การสารภาพว่าได้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายจริง และยอมรับว่าตนเองมีอาการติดการพนันอย่างหนัก สหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีจึงได้มีการออกแถลงการณ์สั่งลงโทษแบนนิโคโลฟาจิโอลีนักเตะของทีมยูเวนตุสเป็นเวลานาน สิบสอง เดือน แต่ได้รับการลดหย่อนโทษเหลือโทษแบนนานถึง เจ็ด เดือน และมีโทษปรับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ยูโร นอกจากนี้ยังต้องมีโทษการรับใช้สังคมด้วยการที่จะต้องไปเล่าประสบการณ์การเล่นการพนันของเขาอย่างน้อย สิบ ครั้ง ให้กับองค์กรกีฬาสมัครเล่น และกับกลุ่มที่ช่วยเหลือผู้ติดการพนัน ส่วนนักเตะอีกสองรายนั้น เนื่องจากคำสั่งของสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีจะครอบคลุมเฉพาะลีกภายในประเทศเท่านั้น ไม่มีผลไปยังลีกฟุตบอลต่างประเทศ จึงทำได้แค่ส่งตัวสองนักเตะกลับไปยังทีมต้นสังกัดในพรีเมียร์ลีกเท่านั้น ซึ่งทางทีมนิวคาสเซิลได้มีการออกแถลงการณ์แล้วว่า จะอนุญาตให้ชานโดรโตนาลีสามารถลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกได้ตามปกติ และไม่มีบทลงโทษเพิ่มแต่อย่างใด ข่าวต่อไปเป็นข่าวควันหลงจากกรณีที่ท่านชีคถอนตัวจากการซื้อทีมปีศาจแดง ซึ่งเราได้นำมาฝากสองข่าวด้วยกัน ข่าวแรกนี้สืบเนื่องมาจากมีสื่อบางสื่อยังเหมือนให้ความหวังกับแฟนๆปีศาจแดง ด้วยการบอกว่าท่านชีคอาจจะกลับมาเทคโอเวอร์สโมสร manchesterunited อีกครั้ง ข่าวนี้ทางฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า จากแหล่งข่าวใกล้ชิดของท่านชีคได้ออกมายืนยันว่า ท่านชีคยัสซิมได้ถอนตัวจากการซื้อทีมปีศาจแดงแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนข่าวควันหลงข่าวที่สองเป็นข่าวการเลื่อนประชุมบอร์ดผู้บริหารของทีมปีศาจแดง ซึ่งเป็นการประชุมเพื่อพิจารณาว่าจะมีการขายหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับท่านเซอร์จิมหรือไม่ ข่าวนี้มาจากเจมส์รักเกอร์ผู้สื่อข่าวของสื่อเทเลกราฟเขาได้รายงานว่า กระบวนการที่จะขายหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับท่านเซอร์จิมอาจจะต้องล่าช้าออกไปอีก เพราะตามกำหนดการเดิมนั้นจะมีการประชุมบอร์ดผู้บริหารของทีมปีศาจแดง เพื่อทำการโหวตอนุมัติขายหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเซอร์จิมในวันพฤหัสที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ แต่ได้มีการเลื่อนประชุมออกไป อย่างไรก็ตามเจมส์รักเกอร์ได้บอกว่ากระบวนการอนุมัติซื้อหุ้นน่าจะเสร็จสิ้นภายใน สอง สัปดาห์ ไม่รวมถึงขั้นตอนพิธีการต่างๆ ซึ่งเมื่อรวมเวลาทั้งหมดแล้ว น่าจะใช้เวลาประมาณ สอง เดือน กว่าที่เซอร์จิมจะซื้อหุ้นปีศาจแดงได้สำเร็จน่าจะเป็นช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมพอดี และถ้าเป็นไปตามที่สื่อต่างๆได้รายงาน ท่านเซอร์จิมจะเข้ามาดูแลในด้านการกีฬาให้กับทีมปีศาจแดง เจมส์รักเกอร์ยังเชื่ออีกว่าท่านเซอร์จิมจะนำคนของตนเองจากกลุ่มอินิออสเข้ามาทำงานด้วย ซึ่งจะทำให้ตำแหน่งของริชาร์ดอาร์โนลด์และจอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการกีฬานั้นไม่มีความแน่นอนอีกต่อไป ส่วนคนที่เซอร์จิมจะนำเอามานั้น คาดว่าจะเป็นเซอร์เดฟเบลฟอร์ดผู้อำนวยการกีฬาของกลุ่มอินิออสและชองคอตลองอดีต ซี อี โอ ของสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ